สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว วันนี้จะมาสอนเป่าตัว ฟา มี เร นะคะ ให้เพิ่มอีก 3 ตัวจากคลิปที่แล้วนะคะ เรามาดูกันว่าจะเป่ายังไงบ้าง จากคราวที่แล้วให้เริ่มจากตัวซอน นี่คือจับอันนี้นะคะซอน นี้กดตรงนี้นะคะ จากเดิมตัวซอนเราใช้นิ้วก้อยนิ้วเดียวเนาะ แล้วก็นิ้วโป้งเนี่ยประคอง ส่วนตัวฟา เรากดนิ้วชี้เพิ่มไปอีกหนึ่งตัว ก็จะเป็นเสียงฟานะคะ นิ้วก้อยวางไว้ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็นิ้วชี้นี่อันนี้นะคะ 3 ตัวนี้ เรากดนิ้วชี้ เรากดนิ้วชี้เพิ่มไปอีกหนึ่งตัว ก็จะเป็นเสียงฟานะคะ เสียงที่ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวต่อไปตัวมี เพิ่มนิ้วกลางอีกนิ้วหนึ่งจากตัวฟานะคะ ลงมา 1 นิ้วอย่างนี้นะคะ กดลงมา นิ้วอื่นกดเหมือนเดิมนะคะ กดเหมือนเดิมหมดเลย เพิ่มแค่นิ้วกลางข้างขวาเข้าไปนะคะ อย่างนี้ก็จะเป็นเสียงตัวมีส่วนตัวเร วันนี้จะสอนเป็นตัวเร Octave ต่ำนะคะ Octave ต่ำ จะเพิ่มแค่นิ้วนางลงไป แล้วเราต้องปล่อยนิ้วก้อยข้างขวาขึ้นมานะคะ ถ้าไม่ปล่อยนิ้วก้อยข้างขวาขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่ใช่เสียงเรนะคะ มันจะเป็นเสียงอื่น ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังในคลิปต่อๆไปนะคะ ตัวเรนะคะ Octave ต่ำนะคะ ข้างซ้าย จับเหมือนเดิมเลยเหมือนตัวซอน ข้างขวา ไล่ลงมานะคะ นิ้วก้อยเราจับตรงนี้นะคะ นิ้วก้อยตัวนี้นะคะ ไม่ใช่สองตัวนี้นะ ต้องเป็นตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้คือตัวฟา นี่คือตัวมี ตัวเร กดนิ้วนางข้างขวา แล้วก็ปล่อยนิ้วก้อย อย่างนี้นะคะ ต้องปล่อยออก นี้นะคะ นิ้วอื่นจับเหมือนเดิม อย่างนี้นะคะ นิ้วอื่นจับเหมือนเดิม ยกเว้นนิ้วก้อยที่เราจะต้องปล่อยนะคะ เสียงที่ออกมาจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวจะไล่จากตัวซอนลงมาถึงตัวเรนะคะ อย่างนี้ซอนนะคะ ฟา มี เร เห็นไหมคะ ดูชัดๆนะคะ ซอน ฟา มี เร ค่ะ ในคลิปนี้จะให้ฝึกเพิ่มแค่ 3 ตัวนะคะ คือฟา มี แล้วก็เร แต่ในคลิปหน้าเนี่ยจะให้ฝึกเชื่อมระหว่างตัวโดกับตัวเรนะคะ มันค่อนข้างจะยากนิดนึงสำหรับคนที่เพิ่งฝึกนะคะ ก็เลยจะทำคลิปแยกออกไป แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ มีปัญหาข้อสงสัยอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้ ใต้คอมเมนต์นะคะ ไปก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บาย